สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru นะครับ พร้อมกับการรีวิวรูบิกซึ่งผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆในวันนี้นะครับ ทั้งหมด17 ลูกไม่ใช่ 20 คือตอนแรกผมต้องการที่จะซื้อประมาณ 30 กว่าลูก แต่ว่าการเก็บเงินปลายทางเขาให้สั่งสินค้าได้แค่ 20 ชิ้น ผมก็เลยเอามาแค่ 17 ก่อน เดี๋ยวงวดหน้าค่อยสั่งใหม่ ทั้งหมด 17 ลูกนะครับ ก็มี รวมเป็นเงินก็ ตรงนี้ครับ 1,624 บาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือเรามาดูการห่อกัน การห่อแน่นนะครับ แน่นแน่นหนา แล้วก็ข้างล่างนี่ บุด้วย โฟมนะครับ ฟองน้ำ กันกระแทก ก็ดีถือว่าดีนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Elect Seller นะเป็นของจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูว่าข้างในจะเป็นไง ผมก็ยังไม่เห็นของจริง เดี๋ยวใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกร เดี๋ยวเรามาแกะปึ๊บ ทั้งหมด 17 ลูก เดี๋ยวเราจะมาดูทีละลูก ตรงนี้เขามีชื่อเดี๋ยวขอตัดเลย มันมีชื่อมีราคาอยู่นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าราคาเท่าไหร่ ชื่ออะไร ปึ๊บ โอ้ ข้างในก็มีฟองน้ำเหมือนกัน นี่นะครับ ชึบ นี่ข้างใน โอ้ ข้างในก็มีฟองน้ำ เดี๋ยวมาดูก่อน ตึบตึบตึบ มีอะไรบ้าง 17 ลูกนี้หนอ อันแรกเริ่มต้นด้วยนี่ครับ อันนี้ เขาเรียกว่า แซนด์วิช แซนด์วิช cube แซนด์วิชคือมันเป็น3สี3ชั้น แซนด์วิช cube นะครับ แล้วก็มี อันนี้ balanced cube เอาเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึง นี่แซนด์วิชนะครับ อันนี้ balance เดี๋ยวจะบอกราคาทีหลังนะครับ เดี๋ยวขอ อันนี้ก็จะเป็น balance cube เดี๋ยวค่อยมาดู feel การหมุน แล้วก็ ต่อมาก็คือ พีระมิด อันนี้เป็น2x2 หมุนข้างบนไม่ได้ฮะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าหมุนข้างบนก็เสร็จ แต่ว่ามันจะเป็นหมุนเฉียงเฉียง เดี๋ยวมาดูราคาทีหลัง ต่อไป อันนี้ก็เป็น ตัวนี้ลูกหนึ่ง แล้วก็ อันนี้มา ตัวนี้ผมมีแล้วแต่ว่ามันฝืดแต่รู้สึกว่าลูกนี้ก็จะไม่ได้ต่างกัน ฝืดเหมือนเดิม อันนี้แบบไร้แกน ตัวนี้ แบบ เอาใส่ เดี๋ยวค่อยเอาออกจากกล่องเอาออกจากกล่องก่อน รึบรึบรึบเดี๋ยวค่อยมาดูราคากันทีหลัง อันนี้2ลูก ต่อไป แกะยาก อันนี้ก็ แซนด์วิชแต่คนละกล่อง ราคาคนละราคานะครับ ต่อไป ตัวนี้ สองตัวนี้คล้ายกันต่างกันตรงดูนะครับอันนี้ด้านข้างเป็นสีอันนี้ด้านบน อันนี้มี2แบบ อันนี้2ลูก ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้2x2 ลองซื้อมาว่าจะหมุนดีไหม ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวนะ ต่อไป เรียงก่อน แบบไหนเอ่ย อันนี้แบบ คล้ายๆกับกระจกนะครับสีล้วนของ Fisher Cube นี่ เดี๋ยวก็ อันนี้เกียร์คิ้วครับ เกียร์คิ้วแต่แบบเกียร์คิ้ว เอาขาดกล่องขาด เกียร์คิ้วแบบ2x2 เดี๋ยวค่อยหมุน เดี๋ยวค่อยมาเล่น ต่อไปมีอะไรอีก นี่ก็เกียร์คิ้ว แต่แตกต่างจากเมื่อกี้ตรงที่มันเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาดูราคากันทีหลัง มีอะไรอีก ตัวนี้3x3x2 นะครับ 3x3x2 ยังเหลืออีก 4-5 ลูก ตัวนี้ เหมือนกันกับตัวนี้ อันเดียวกัน ผมซื้อบอกไปก่อนผมซื้อมา อย่างละ2ลูกนะครับ แต่บางอันผมก็ซื้อมาแค่ลูกเดียว ตัวนี้เหมือนกัน กับตรงนี้ อีก4ลูกแบบไหนอีก โอเค อันนี้แบบ first layer นะครับ มีชั้นเดียว ฟิลหมุนดีมากจะใช้ได้ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน ผมซื้อมา2ลูก นี่ แล้วก็ อีก3อันเป็นแบบไหนเอ่ย ทั้งหมด17ลูกครับ ก็ถือว่าเยอะ นี่แบบนี้ แล้วก็ อุ้ย โถ ลูกนี้ผมตอนแรกผมนึกว่าจะลูกใหญ่ เล็กนิดเดียว เบาด้วย โอ้โห ราคาได้เรื่องด้วยนะเนี่ย โอ้ ไม่ได้เรื่องละ ตอนแรกนึกว่าลูกใหญ่ครับ พลาดแล้ว อันนี้ก็2ชั้น ฝืดครับ ฝืดมาก โอ้ ไม่น่าจะดี พลาสติกก็คุณภาพไม่ค่อยดี เดี๋ยวเผื่อจะอยากไปซื้อก็จะบอกว่าเป็นยังไง ตัวนี้น่าจะเหมือนกัน เรามาดูราคาก่อน ปึ๊บ ราคา นะครับ เรามาดูก่อน อันแรกเป็น แซนด์วิชคิวเราจะมาดูราคา แซนด์วิชคิวลูกแรกคือลูก นี่ครับ แซนด์วิชคิว2ลูกนี้ราคาต่างกันนะ ต่างกันตรง เดี๋ยวนะครับ ลูกนี้65 บาท เดี๋ยวแกะดู ไม่มีกล่องด้วยนะเนี่ย นี่65มีแต่ถุงห่อเพรียวๆ นี่แซนด์วิชคิวเพรียวๆ ก็ หมุนดีใช้ได้ นี่ก็แซนด์วิช ตัวนี้ไม่มีกล่อง65 บาท ตัวนี้ มาในกล่อง ราคา 59 บาท มาก่อนแล้วนะ แซนด์วิชก่อนแล้วนะ ต่อไปปัญหาของผมคือไอ้ตัวเนี้ย ตอนแรกผมนึกว่าลูกใหญ่ โอ้โห มาอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามันคือซูโดโกะ รูบิก cube puzzle โอ้โห โอ้โคตรฝืดเลยครับ ตาย มินิมาก ลูกนี้ 62 บาท อย่าไปเผลอซื้อนะ 62 บาทนะเนี่ย หลุดแล้วเนี่ย โอ้ ตาย ลูกนี้ไม่คุ้มสุดแล้วครับ 62 บาท ไอเราก็นึกว่าลูกใหญ่โอ้โหตาย ต่อไป2คูณ2คูณ2ตัวนี้ นะครับถือว่า หมุนดี ไม่แพงครับลูกนี้59 บาท ลูกนี้59 บาท หมุนดีครับใช้ได้ ต่อไป3แล้วนะ ต่อไปนี่ครับ Miller Fisher Cube หมุนใช้ได้อารมณ์ feel ใช้ได้ ลูกนี้110 บาท ไป ต่อไป First Layer นะครับ ชั้นเดียวนี่ First Layer First Layer 62 บาท ผมซื้อมา2ลูก62 บาทลูกละ62ต่อไป ลูกนี้2คูณ3คูณ3คูณ2ครับ2ชั้นข้างล่างเป็นสีหนึ่งชั้นที่2ก็อีกสีหนึ่งแต่ด้านบนล่างเป็นสีเหลือง เดี๋ยวมาดูลูกนี้ลูกละ81 บาท นี่81 บาทนะครับ ถามว่า ฝืดครับ81 บาทฝืด นะ ต่อไป ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ผมซื้อมา2ลูกไปไหนลูกหนึ่งว่าอ๋ออยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ก็เป็นทรงกระบอกครับแล้วก็ไม่มีกล่องครับ ตามยถากรรม ก็ พอทนอยู่ อารมณ์คล้ายๆกับ อะไรนะ ทรงกระบอก2ชั้นนะ ไอ้นี่ลูกละ อย่าตกใจครับ เหมือนมีข้าศึกถล่ม เหมือนมีใครจะเข้ามาไม่เป็นไรอันนี้คือลูกละ107 บาทนะครับนี่107 บาท ต่อไป ลูกไหนเอ่ยลูกนี้ครับลูกนี้88ครับมันก็อุ้ยเห็นไหม88ไปละ หลุด หลุด หลุดครับ เดี๋ยวค่อยใส่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยซ่อม มาไกล เดี๋ยวขอยัดก่อน มันยัดท่าไหนเนี่ย โอเคน่าจะยัดท่านี้ เดี๋ยวค่อยทำ ลูกนี้ อยู่ไหนเอ่ย88นะครับเดี๋ยวตรงนี้ค่อยใส่เดี๋ยวค่อยมาเล่น แต่ถามว่าหลุดง่ายไหมก็ถือว่าง่ายนะเนี่ย ค่อยทำ ต่อไป รูบิก เกียร์คิ้วนะครับอันนี้เกียร์แบบ2 คูณ 2วิธีการหมุนก็ เว้ยเฮ้ยยุ่งยากดี เดี๋ยวค่อยมาหัด ลูกนี้ลูกละ114มี2สี114ต่อไปก็นี่ครับคล้ายๆกับบาเลนคิ้วแต่ว่าเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมปริซึมหกเหลี่ยมครับปริซึมหกเหลี่ยมจะมีทั้งหมดอยู่1 2 3 4 6สีเหมือนกันปริซึมหกเหลี่ยมลูกนี้ก็ ลูกละ80 บาท แล้วก็ เนี่ยครับไลแกน ตัวนี้ก็คือ ลูกละ70แล้วก็ฝืดมากเหมือนกับที่ผมมีเลยเนี่ย ผมลองดูว่ามันจะดีกว่าที่ผมซื้อไหมก็สรุปแล้วก็ มันไม่เป็นตรงตามปกครับปกมันอะแบบดีมากนี่ปกมัน ตามปกไม่เป็นเลย ถือว่าลูกนี้ไม่คุ้ม แล้วก็ มาเป็น เนี่ยครับ3 คูณ 3 คูณ 3แต่แบบใสๆหน่อยลูกนี้79 บาท นะครับ แล้วสุดท้ายท้ายสุดคือเนี่ยครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเล่นง่ายหมุนล่างปุ๊บหมุนล่างปุ๊บไม่ใช่ครับ นี่มันหมุนอย่างนี้นี่ หมุนอย่างนี้ เดี๋ยวเรามารีวิววิธีการหมุนทีหลังนี่ นะครับลูกนี้ก็129 บาทครับถือว่าแพงสุด ก็ประมาณนี้ครับก็ทั้งหมดก็หมดไป 1,000 เท่าไหร่วะ 1,624 บาทราคาตามที่ผมบอก นะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าลูกไหนฟิลการหมุนเป็นยังไงทีหลัง สำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย สำหรับคลิปนี้ ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย